สวัสดีนะครับ วันนี้เรามาตามติดชีวิตอาจารย์ม้วนนะครับ ก็อย่างนี้นะครับ อาจารย์ม้วนก็กว่าจะได้ค่าอาหารช้างนะครับ ก็ ลำบากนะครับ ต้องเอาช้าง มาหาอาหารหาอะไรเนี่ยครับ ตามติด โอ้โห ช้างชื่ออะไรนะนี่ช้างชื่ออะไรนี่
คือน้องแป้งครับผม
น้องแป้ง อืม โอ้
สวัสดีพี่มาเด้อสวัสดีจ้ามาเด้อสวัสดีจ้ากันเลยสวัสดีสวัสดีจ้ากัน
สวัสดีครับอืม นี่ครับ หมอช้างนะครับ อาจารย์ม้วนนะครับ นะครับสำหรับสูตรเลขตัวเลขนะครับ ก็อาจารย์ม้วนก็บอกว่าเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ไม่ไม่ได้ทราบนะครับ แค่แนวทางนะครับ
แนวทาง ครับผม คือว่าแล้วนะฟันธงรอบสามคือเก่านะครับ
อืม
รอบสามปีใหม่เด้อ
ปีใหม่นี้ทุกท่าน ก็ หวังว่าจะได้โชคด้วยกันนะครับ
รอบสามรอบสามปีใหม่รอบสองหายไปแล้ว
ช้างตัวใหญ่มากนะครับ ตัวผู้ตัวเมียนี่ ตัวเมีย หาหญ้าหาอะไรนะครับทำไมบางคนบางคนก็บอกว่าทำไมต้องเอาช้างออก ออกนอกพื้นที่นะครับ ก็อย่างว่านะอยู่บ้านมันมาข้างนอกนี้มันก็ได้กินหญ้ากินอะไรนะครับ ถ้าอยู่บ้านมันก็ไม่มีหญ้าให้กินบางทีก็ไม่พอนะครับ วันหนึ่งก็กินเป็นรถหกล้อเลยนะครับ ช้างนี่
บอกบอกไปเด้อว่าเข้าใจอยู่อยู่เข้าใจอยู่แต่ว่ามันจำเป็น
<laughs> มันต้องหาค่าอาหารช้างเนาะ
เออต้องเข้าใจอยู่ไอ้พวก
เอาเอาช้างมาเลี้ยงจังซี่แหละ
ครับ
อยู่แต่บ้านมันก็บ่มีบ่เลี้ยงเนาะ อ้าววันนี้เราตามติดนะครับ อาจารย์ม้วนนะครับ ผมเนี่ยวันเดี๋ยวผมต้องมาเป็นเด็กเลี้ยงช้างนะครับ ตามอาจารย์ม้วน ตัวใหญ่มากนะครับ เมื่อก่อนผมก็ไปแบบนี้นะครับ เป็นลูกน้องเขานะครับ เดี๋ยวนี้ผมไม่ได้ไปนะครับ ผมกลัวครับ ผมเห็นช้างตัวใหญ่แล้วผมยาน ของขลังนะครับ ของขลังเต็มเลยนั่น เออ อาจารย์ม้วนบอกว่าค้าขายเจริญรุ่งเรือง
ของของธรรมชาติของธรรมชาติ
ไม่ต้องกลัวนะให้เหมือนเดิมนะครับ อาจารย์ใจดี อาจารย์ม้วนใจดีอยู่แล้วนะครับ
รอบสามครับ
อืมอาจารย์ม้วนบอกว่าให้เป็นของขวัญนะครับ
รอบสามรอบสาม
ย่างตามสั่งกับเมื่อยตัวนี้ โอ้เจอคนตาเก็บผักสะเดา ผักสะเดาก็สวยมากนะคุณตา
อืม
งามเนาะผักกระเดา
เออ
เอาไปกินบ่ครับหรือเอาไปขายนี่
เป็นที่ตอนพี่น้องรุ่งเทพ
อ๋อเอาไปตอนพี่น้องยุ่งเทพ
เออ <laughs> อยากไป ไม่จากบ้านไม่ไปกรุงเทพ
อืม
เฮ้ย มากกว่าเพื่อนที่เมืองจอ
โอ้งามครับ อ่ะไปกันต่อ ถ้าเบิ่งสร้างบ่ครับ
มาแต่ใจบ่วง
อ๋อมาแต่ใส่บ่วง
ของในบ้าน
ในบ้านครับ ดูนะครับ ทุกท่านนะครับ แม้แต่ นั่งอยู่บนหลังช้างนะครับ ยังมี เอฟ ซี โทรมาขอโชคนะครับ ที่ดูอาจารย์รับรองไม่ไม่กักตัวเลขนะครับนะผมบอกว่าอาจารย์ม้วนนี่ไม่กักตัวเลขแน่นอนนะครับ เคยได้โชคจากท่านนะครับ ได้โชคจากท่านเคยฝันและแกแกเป็นคนฝันแม่นด้วยนะครับ ไม่ใช่เฉพาะ ตอนที่ยังไม่มีสูตรนะครับ ตอนที่ ตอนที่มีสูตร ตอนที่ยังไม่มีสูตร ก็แม่นเหมือนเดิมนะครับ แม่นแม่นตลอดนะครับ อาจารย์ม้วน แม่นตลอด
เจ็ดสามหก เก้าสองสี่ เจ็ดศูนย์ครับ
นี่ครับ ช้างตัวโตมากนะครับ เพศเมีย
ครับผม ครับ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  อ่ามันมือเราไม่ใหญ่เขา ตัวตัวหน่อยมันนักนะ
อืม
รัก หลังวัด เออ
เดี๋ยวไปอยู่มุมนู้นนะครับ
เอาอีกแล้วกู
นี่นะครับโอ้โหนะครับก็อาจารย์ม้วนนะครับ
ครับผม ครับผม
นี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูช้างนะครับ
ตัวเบาเทียนครับ
แล้วเราก็ตัวเลขนะครับสำหรับตัวเลขนะครับเดี๋ยวเราจะมีการให้นะครับรับรองไม่มีการกักแน่นอนนะครับตัวเลขนะครับไม่มีการกักแน่นอน ไม่มีการกักแน่นอน
ได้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  ครับไม่ขาดทุนครับไม่ขาด ตามสถิติมานี่เขาเขาจะออกแบบนี้
อาบน้ำให้ช้างนะครับเคยเห็นบ่ครับอาบน้ำให้ช้าง อาจารย์ม้วนนะครับคนส่งโชคนะครับขวัญใจคนจนพันวาจงสันนะครับ อ่า
ขอบคุณมากครับผม
<laughs> อาจารย์ม้วนใจดีด้วยครับอารมณ์ดีพร้อม คนที่จะเป็นหมอช้างได้ไม่ใช่ง่ายนะครับต้องมี ตามที่นี่นะครับต้องเป็นคนพิเศษนะครับคล้ายๆว่ามีเวทมนต์ มีพลังจิตมีนะครับอันนี้เป็นเป็นความเชื่อนะครับที่คนโบราณโบราณนะครับ ไม่ใช่ว่าใครอยากจะจับช้างก็จับได้นะครับ
เออถูกต้องครับถูกต้องเลย
ครับ คุณไม่ไม่ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆไปจับไม่ได้นะครับผมเดินไปจับนี่ผมโดนเตะนะนี่ <laughs> อันนี้ต้องมีพิเศษผมบ้านบ้านผมเขาเรียกว่า เป็นหมอนะครับเป็นหมอ หมอช้างนะครับหมอช้างเป็นผู้เชี่ยวชาญ นะครับ อืม นี่นะครับ วันนี้เรามาตามติดนะครับ อาจารย์ม้วนนะครับผมเรียกว่าคนส่งโชคนะครับสูตรเทวดานะครับส่วนตัวผมนะครับ
คนเราต้องต้องมีธรรมะในใจน้ำ
อืมต้องมีธรรมะในใจนะอาจารย์ว่าว่าต้องมีธรรมะในใจ
ไม่ไม่เคยคิดไรใครครับ
ไม่เคยคิดร้ายใคร คิดดีทำดีอาจารย์ม้วนว่าคิดดีทำดี
อย่าอย่าไปคิดร้ายกับคนอื่นนะผมไม่เคยคิดนะ
เออ
นี่แต่คนอื่นคิดร้ายกับผมเลย
ทำดีได้ดีนะครับ ความเชื่อทำดี
ทำดีได้ดีครับผม
ทำดีได้ดีอาจารย์ม้วนยังยังว่าใช้ได้อยู่เนาะสโลแกนนี้
ครับ
ไม่ใช่ได้อยู่นะครับทำดีได้ดี
ครับผม
อืม มีหัวใจ นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวเลขกันอีกครั้งนะครับ ดูตัวเลขกันอีกครั้งนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับ ไม่มีการกักนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็คือเดี๋ยวต้องรอไปเสี่ยงก่อนนะครับ ต้องรอเสี่ยงก่อนนะครับ ตัวเลขนะครับ ตามนี้เลยนะครับ นี่ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสองตัวสามตัวนะครับว่าจะเป็นหนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์หกสี่สาม เจ็ดหกเจ็ด สี่เจ็ดหกนะครับสองตัวก็สามหนึ่งสี่สามหกสามนะครับ เป็นแนวทางนะครับในการลุ้นการเสี่ยงนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับสำหรับอาจารย์ม้วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม นะครับ มีเลขตัวหนึ่งนะครับ ที่อาจารย์ม้วนบอกว่าชอบมากนะครับ อาจารย์ม้วนบอกชอบจริง ๆ นะครับ ตัวนี้นะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ทะเบียนรถนะครับ สูตรสูตรมันมาเข้ากับทะเบียนรถนะครับ ตัวนี้ออกไปแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับนี่หกเจ็ดนะครับ นี่ ถ้าใครชอบนะครับ แต่ว่ามีการเมคไว้เรียบร้อยนะครับ นี่ หกเจ็ดเจ็ดหกนะครับ นี่ตัวเลข เอา ท่านใดชอบนะครับ ก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงนะครับ ส่วนตัวผมเองก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถที่จะทราบได้นะครับ ก็ตามคำขอนะครับ หลายท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ